สวัสดีค่ะ มาอยู่กับ MALISA THAILAND BURIRAM นะคะ วันนี้มีข่าวด่วนนะคะ จะมาแจ้งให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้ทราบนะคะ และระมัดระวังและป้องกันตัวเองนะคะ อ่า ประเด็นก็คือวันนี้นะคะ ธนาคารสั่งตรวจสอบเร่งด่วนนะคะ ปมถูกดูดเงินจากบัญชีโดยบัตรเครดิต และผู้ที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ หรือแค่มีบัญชีธนาคารกับธนาคารนะคะ แล้วถูกดูดเงินออกไป ไม่ว่าจะเป็นเศษเล็กๆน้อยๆ หรือว่ายอด อ่า สิบ บาท ยี่สิบ บาท ไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
Hello everyone, welcome back to MALISA THAILAND BURIRAM.
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะคะ จะพบเห็นในข่าวเรื่อยๆนะคะ ว่าจะมีการ อ่า ถูกดูดเงินจากบัญชีออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หรือว่าไปจนถึงหลักแสน หลักล้านเลยก็มีนะคะ ซึ่ง อ่า ณ วันนี้นะคะ มีผู้เสียหายหลายหมื่นรายเลยนะคะ ที่ประสบพบเจอกับปัญหานี้โดยที่ตัวเจ้าของบัญชีเองนะคะ ไม่ได้ทำธุรกรรมนั้นๆนะคะ หรืออาจจะเคยมีบัตรเครดิต คืออาจมีประวัติใช้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ณวันนั้นนะคะ แต่มี เอส เอ็ม เอส หรือมี Message จากธนาคารนะคะ มา อ่า แจ้งว่าหักเงินจากบัญชีนะคะ เป็นค่าธรรมเนียมเท่านั้นเท่านี้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ อ่า ทางผู้เสียหายหลายหมื่นรายเนี่ย ก็ยืนยันคำเดียวกันว่า อ่า ไม่ได้ทำธุรกรรมนั้นๆด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ แล้วก็เช็คในส่วนของบัญชีของท่านนะคะ ว่าเกิดเรื่องราวแบบนี้ไหมนะคะ หรือว่า อ่า ผู้ใกล้ชิดของเรานะคะ คนในครอบครัวของเรานะคะ บางทีคนเฒ่าคนแก่อาจจะไม่เข้าใจนะคะ อาจจะ เออ คิดว่า เออ มันก็คงจะเป็นค่าบริการของธนาคารนั่นแหละ หรือว่าอาจจะเป็นค่าธรรมเนียมใดๆของธนาคารนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วช่วยกันตรวจสอบนะคะ หากประสบพบเจอปัญหานี้หรือว่า อ่า เรื่องราวแบบนี้นะคะ เป็นธุรกรรมที่เราไม่ได้ทำนะคะ ให้เราเนี่ยไปแจ้งความนะคะ ดำเนินคดีเพื่อ อ่า ไม่ให้มิจฉาชีพนะคะ นั้นลอยนวลนะคะ Okay, so for now I'll try to explain in English what we I'm talk about. Uh, today we have a big trouble about uh, Bank account in Thailand. So um, today have like many people have a trouble with the bank account that have a credit card, Visa card, and like whatever, and some um, message from bank. So send them like uh, cutting money out of the bank account, like uh, begin ten baht until like hundred thousand baht or more. So, but they don't did it. They didn't use the credit card or they didn't spend money in that day. So for foreigner that living in Thailand and have a bank account in Thailand, for today, you got to check your bank account and message. If you got the message like uh, they cutting your money out, like ten baht, twenty baht, so uh, please check it and um, try to talk with police in police station to protect your bank account. So I hope that you can understand me because I'm so sorry with my broken English. So I hope you all guys to be safe with your bank account. Okay, so I just wanna tell you uh, that I'm worried about. So thank you so much for listening and um, watching my video. Thank you so much and see you next video. Please thumbs up and subscribe. Ring that bell, please. ขอบคุณค่ะ